สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ต่างจังหวัดฝนตกนะคะสุพรรณบุรีวันนี้น้องขอมาอัปเดตนิดนึงเมื่อกี้คุยเรื่องหุ้นสตั๊กไปแล้วนะคะ นี่ก็จะมาคุยในเรื่องของเอ่อกรณีที่เอ่อมีนายแพทย์นะคะแล้วก็พยาบาลนะคะ รวมตัวกันลาออกนะคะ แล้วก็เอ่อทางกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอนะคะ ก็ได้มาชี้แจงนะคะรัฐมนตรีเอ่อไม่ใช่รัฐมนตรีอธิบดีนะคะ ก็ได้มาชี้แจงแล้วนะคะ ว่าเหตุผลเนี่ยก็คือว่า work life balance not stable นะคะ หรือว่า work life balance ก็คือชีวิตการใช้ชีวิตระหว่างเวลาทำงานกับเวลาที่จะใช้ชีวิตส่วนตัวนี้มันไม่มีนะคะ ก็นี่คือเหตุผลที่ฟังได้เพราะว่า สอง ปีที่ผ่านมานะคะที่มีโควิดนะคะ คุณหมอพยาบาลของเราเนี่ยก็ได้ทำงานนะคะ จนชีวิตส่วนตัวน่าจะไม่ได้มีเวลาพักผ่อน มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ย บางครั้งนะคะ เงินมันก็ซื้อไม่ได้ทุกอย่างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ work life balance ในที่นี้ก็คือความสุขในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้มันส่งผลกระทบต่อเมืองไทยนะคะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินนะคะ แล้วก็คุณสาธิตปิตุเตชะนะคะ ตรงนี้ต้องเข้ามาแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน เพราะว่าสังคมไทยนะคะก้าวเข้าสู่สังคมนะคะของการที่เรามี ผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้ถ้าลาออกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในต่างจังหวัด แล้วก็โรงพยาบาลที่อยู่ในกรุงเทพ แล้วก็โรงพยาบาลที่เกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ผู้ป่วยพวกนี้ที่หมอและพยาบาล intern ลาออกเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ เพราะว่าวิชาชีพนี้เป็นวิชาชีพเฉพาะนะคะ แล้วก็ไม่มีใครสามารถทำแทนได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแรงจูงใจนะคะ ค่าแรงของหมอและพยาบาลเนี่ยมันคุ้มไหมนะคะ กับที่เขาต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ อันเนี้ยก็ต้องมาคุยกัน มีทางเดียวนะคะ ตามหลักการของการบริหารทรัพยากรบุคคลก็คือการ motivation นะคะ ก็คือการสร้างแรงจูงใจให้หมอและพยาบาลพวกนี้นะคะ กลับมาทำงาน นั่นก็คืออะไรคะ ในเมื่อเราไม่สามารถผลิตจำนวนหมอและพยาบาลได้มากขึ้น เราจำเป็นต้องจ้างค่าจ้างให้แพงขึ้น หรือเราจะต้องนำเข้าหมอและพยาบาลจากต่างประเทศนะคะ จากกฎหมายที่เราเซ็นไว้ในเรื่องของ เอ อี ซี นะคะเอ่ออาชีพแพทย์และพยาบาลเนี่ยเราสามารถที่จะจ้างงานกับในต่างประเทศได้ แล้วก็คนในต่างประเทศในกลุ่ม เอ อี ซี ด้วยกัน สิบ กว่าประเทศเนี่ยของเรานะคะ สามารถที่จะทำงานหรือว่า move เคลื่อนย้ายกันได้นะคะ ตรงนี้เราอาจจะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ในการใช้พยาบาลแล้วก็หมอจากเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่ง ตรงนี้นะคะ มันเป็นการเรียกร้องทางการเมืองไหม มีผลไหม หรือว่าเป็นปัญหาที่แท้จริงเรื่องของรายได้ หรือว่าเป็นปัญหาที่แท้จริงที่ไม่มีเวลาพักผ่อน แต่ที่แน่นอนก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ปัญหาในการบริหารงานเนี่ย อันนี้ผ่านไปนะคะ แต่ปัญหาอีกอันนึงคือการบริหารปัญหา การเผชิญหน้าการยอมรับความจริงและการก้าวเข้าสู่การ fix incident